ผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปที่หน้าโรงงานแห่งหนึ่งย่านบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี หลังจากมีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก โพสต์ข้อความเตือนภัย ถูกไรเดอร์ขโมยชิ้นส่วนรถจักรยานยนต์ นางสาวณัฐการอายุ ยี่สิบห้า ปี เจ้าของรถจักรยานยนต์ยี่ห้อฮอนด้าหมายเลขทะเบียน หนึ่งกไก่ต่อเต่า เจ็ดหกเจ็ดแปด กาญจนบุรี กล่าวว่าเหตุการณ์ได้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา ซึ่งตนได้จอดรถจักรยานยนต์เอาไว้ที่บริเวณหน้าโรงงาน เมื่อกลับมาก็พบว่าชิ้นส่วนรถถูกงัด จึงได้ไปขอดูกล้องวงจรปิดจากรปภ พบว่าคนร้ายเป็นพนักงานไรเดอร์ส่งของ เห็นคนร้ายขับเข้ามาจอดข้างๆรถของตน ก่อนลงมืองัดชิ้นส่วนรถ เบื้องต้นคาดว่าน่าจะเป็นคนในพื้นที่ เพราะซอยดังกล่าวไม่ใช่ถนนหลัก เป็นซอยโรงงาน คนที่ทำงานในซอยดังกล่าว หรือคนในพื้นที่ใช้กัน ซึ่งหลังจากนี้จะนำคลิปจากกล้องวงจรปิดไปแจ้งความ เพื่อให้ตำรวจช่วยติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดี
ก็วันวันที่เจ็ดตุลาวันเสาร์ค่ะหนูเลิกงานช่วงห้าโมงเย็น
ครับ
หนูจะขับรถออกมาจากบริษัทไปจอดรถตรงนู้น เพื่อที่จะไปส่งของกับแฟนค่ะ
อืม
แล้วก็ เออช่วงนั้นเป็นช่วงที่ฝนตก
อืม
มีไรเดอร์อะค่ะ ขับรถมา แล้วก็มาขโมยชิ้นส่วนรถตรงนี้
อืม
ไป แล้วก็ ฝั่งที่บางโซ่
อา
ตอนทุ่มทุ่มครึ่งประมาณนั้น แล้วก็เขาก็ขับรถกลับไปทางนี้อีกรอบหนึ่งแล้วพอทุ่มสี่สิบอะค่ะ
ครับ
ก่อนหนูมาเอารถแค่สิบกว่านาที
อา
เขาก็มาเอาด้านนี้ไปอีก
ครับ
ใช่
อืมครับจากที่เราเห็นพฤติกรรมคนร้ายนี่คิดว่าเป็นยังไงบ้างครับ
หนูคิดว่าเขาน่าจะเคยทำมา เพราะว่ามันต้องงัดต้องอะไรอย่างเงี้ย คือเขาดูเหมือนมีอุปกรณ์มีอะไรทุกอย่าง
อืม
คือเขาคือรถขับผ่านเขาก็ไม่ได้สนใจอะไร เขาก็งัดเสร็จปุ๊บเขาก็เอาใส่กล่องไรเดอร์อะค่ะ
อืม อืม
ไว้ แล้วเหมือนเขาก็ขับไปไหนอีกสักที่หนึ่งแล้วเขาก็แบบมาดูก็มาเอาอีกรอบหนึ่ง
ครับอืมครับ
อืม คิดว่าน่าจะขายมันใช่เพราะหนูลองแบบเข้าไปดูในกลุ่มขายอะไหล่รถอะไรเงี้ยมันจะมีคนขายประเภทนี้อยู่ได้แบบสามร้อยสองร้อยอะไรเงี้ยค่ะเพราะมันเป็นของแท้ที่มาจากศูนย์เลย
เอาไปขาย ครับ อืม อืม
ใช่
ครับด้านหน้าเนี่ยครับ
ตอนแรกหนูจะทิ้งรถไว้ด้วยวันหนึ่งแล้วพอเอาวันต่อมาหนูคิดว่าถ้าทิ้งไว้รถหนูน่าจะหายแล้วแหละ
น่าจะทั้งคันเลยทีนี้อืม
<laughs> ใช่รอบที่สามน่าจะมายกรถแล้วแหละ
ครับอืมเข้าไปตามเพจขายอะไหล่
ใช่ใช่
รถยนต์รถมอไซค์เพื่อไปหาชิ้นส่วนของตัวเอง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็โพสต์เอ่อเตือนภัยในกลุ่มต่างๆด้วย
อืม
เวลาจอดรถก็เอออยากให้จอดในพื้นที่ที่แบบปลอดภัยหรือมีกล้องวงจรปิดหรือในบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่เพราะว่ามันเป็นเวลาแค่แบบแป๊บเดียวจริงๆน่าจะแบบ
อืม ครับ
ช่วงฝนตกหนักด้วยวันนั้นทุ่มทุ่มครึ่งก่อนที่หนูจะมาเอารถแค่แบบยี่สิบกว่านาทีเองใช่
อืม ครับ อืม